แล้วลืมทุกความทุกข์เครื่องเสียงติดรถยนต์ฟังในบ้านจากร้านจักรีหาออดิโอไม่เคยพลาดโทรเลยสิคุณลูกสาวเชื่ออันอดีเปิดปุ๊บแล้วเครื่องเลยใช่
เสียงสะท้อนทุกจังหวะเต้น ดนตรีมันซัดให้ใจเต้นเล่น
ส่งงานครับผมอีกหนึ่งชุดครับ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของครับผมเป็นชุด ของมือสองนะครับเป็นงานตู้ใหม่แล้วก็ ของเป็นของมือสองทั้งหมดนะครับจะเป็นซับสิบนิ้วนะครับ ซับสิบนิ้ว แม่เหล็กร้อยสี่สิบห้ามิลนะครับเป็นซับโครงปั๊มนะครับ กลางเป็นกลาง หกจุดห้า แหลมจานสี่นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นปีเจ็ดแบนนะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดเครื่องเสียงมีวัดโวลต์นะครับ ตู้กลางยกแยกได้นะครับ ตู้ซับก็มีล้อเข็นให้นะครับ ตู้จะเป็นสีฟ้าตัดขาวนะครับด้านข้างก็มีกิ๊บล็อกตู้ให้นะครับเวลาจะแยกตู้ก็ปลดล็อกกิ๊บ ด้านบนก็เปิดสวิตช์ได้นะครับ ด้านหลังจะเป็นชุดสาย Speakon นะครับต่อลงไปหาตู้ซับนะครับ ก็จะเป็น power นะครับตัวนี้เป็น power ขับกลางตัวนี้เป็น power ขับซับ แล้วก็มีพัดลมระบายสองตัวนะครับตรงนี้ก็จะใส่เป็นตะแกรงให้ แล้วก็มี switching แปลงไฟอยู่ตรงฐานพัดลมนะครับให้พัดลมดูดความร้อนออกมา ตรงนี้ก็เอาไว้ต่อกับแบตเตอรี่นะครับแดงขั้วบวกดำขั้วลบนะครับ ก็ทำเป็นน็อตเบอร์สิบให้นะครับทำหางปลา เข้าแล้วก็ใส่กับขั้วแบตรถได้เลย ส่วนปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟเสียบไฟบ้านจะเป็นปลั๊กแบบถอดเสียบได้นะครับ ก็เนี่ยครับตอนนี้ก็เล่นไฟบ้านอยู่ก็เสียบ ประมาณนี้ครับผม ชุดนี้นะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ มีชุดเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าสั่งเป็นของใหม่ทั้งหมดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับไม่รวมจัดส่งนะครับ อันนี้ก็คือ จัดให้นะครับสำหรับสายงบน้อยนะครับ มีชุดเดียวนะครับของมือสอง สนใจก็ ติดต่อได้เลยนะครับผม ถ้า inbox เข้ามาได้เลย
อยากให้คุณความดังที่นี้จากกรีนคาออดิโอตอบโจทย์ทันทีฟังแล้วใจเต้นมีอีกที เครื่องเสียงติดรถยนต์ฟังในบ้านจากร้านจักรีหาออดิโอไม่เคยพลาดโทรเลยสิคุณลูกสาวเชื่ออันอดี เปิดปุ๊บแล้วเครื่องเลยที่ใช่
เปิดเพลงดัง